สุดยอดนักฆ่าเกิดใหม่ในราชวังถัง ตอนที่สี่ ฟางเฉียนหลิง ท่านคือฟางเฉียนหลิงเหรอ พ่อหนุ่มก้ามปูรู้จักข้าด้วยหรือ ไม่รู้จักอะ แค่เคยเห็นชื่อฟางหลานในตำราเรียนมาบ้างเท่านั้นเอง ข้าขอถามได้หรือไม่ พ่อหนุ่มก้ามปูชื่ออะไรหรือ กู้เป่ยเฉิน เรียกข้าว่าเป่ยเฉินก็ได้ กู้เป่ยเฉินเป็นชื่อที่ดี ศาสตราจารย์ชั้นหวัง ผู้พิทักษ์เป่ยเฉิง ทหารมันก็กี่อาลบเขตจริง ศิษย์น้องเป็นศิษย์พี่ฉีจิงหรือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้าเป็นคนของเมืองเจี้ยงวง อ๋อ จี้วง จี้วง โอ้โห เป็นสถานที่ดีเสียจริง ผู้คนมากอัจฉริยภาพ ดินแดนวีรบุรุษโบราณ ที่กู้ชงเทพสงครามปัจจุบัน ผู้เป่ยเฉิงฟงจี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ทีมที่สามเรือนฟางหลิน ก็เป็นแค่ตาแก่พูดมากดีๆคนหนึ่งนี่ ผู้ดูแลสาวของท่านเดินตามไม่ทันแล้วละนั่น ให้ตายสิ ถ้าจะนานขนาดนี้เธอแก้ผ้าเดินโป๊ะๆไปไถหยวนเลยดีกว่ามั้ง เพราะแกฉีกเสื้อไปนั่นแหละ เธอนี่มันจริงๆเลย เรื่องแค่นี้เองทำวุ่นวายซะจริง มามาฉันจะเปลี่ยนสไตล์ใหม่ให้เอง เปลี่ยนสไตล์ อ้าย เจ้าคนลามก นี่มันอะไรกันเนี่ย เยี่ยมมาก แบบนี้ก็จะไม่ไปเกี่ยวอะไรเข้าให้อีกแล้ว ท่านอาจารย์ฝางท่านว่าเป็นเช่นไรบ้าง ยอดเยี่ยมเลยพ่อหนุ่มเอ้ย ท่านจะขาดเลือดอีกไม่นานแล้วนะท่าน หืม มีคนอยู่แถวนี้ อะไรกันเล่า เธอไปถึงไถหยวนได้ก็จะปลอดภัยจริงๆแล้วงั้นหรือ เจ้าน่ะเช็ดเลือดกำเดาหน่อยดีไหม ใช่แล้วล่ะ เข้าแคว้นได้แล้ว พวกสำนักราชการจะคอยปกป้องข้าเอง มีทหารคอยคุ้มกันอยู่ เจ้าพวกหมูสกปรกพวกนั้นก็จะไม่กล้าทำอะไรอีกแล้ว เช่นนั้นการเดินทางครั้งนี้ก็คงไม่เรียบง่ายสินะ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฟ้ายังไม่มืด ทำไมเจ้าเริ่มจุดไฟกันเล่า ไม่ได้เดินทางต่อกันแล้วเหรอ เมื่อคืนก็อยากจะฝังไอ้พวกลอบสังหารนั่นอยู่หรอกนะ ตอนนี้พวกที่ตามมาก็จะทันแล้ว งั้นก็คงต้องจัดการกับแผลกันก่อนดีกว่า ปล่อยให้เสียเลือดมากไปก็คงจะไม่ได้ถูกไหม เช่นนั้นเจ้าจะรีบเย็บแผลเสียสิ จะจุดไฟทำไมกันเล่า เพราะทำแบบนี้เองทหารของเธอถึงได้ตายกันหมดเพราะบาดแผลเต็มไปไม่รู้จักวิธีการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนี่เอง ศิษย์น้องเล็ก นี่เจ้ายังมีฝีมือในการรักษาด้วยเหรอ ข้าพอรู้จักแค่การรักษาเบื้องต้นในสนามรบเท่านั้น กับบาดแผลเล็กๆเช่นนี้ก็ถือว่ามากพอแล้ว ใครกันน่ะ เห็นอะไรเข้าให้งั้นรึองค์หญิง มีคน ข้ารู้สึกถึงราวกับพวกมันล้อมไว้แล้ว จำนวนคนมากกว่าเมื่อวานเสียด้วย เย็บเสร็จแล้วล่ะ ท่านอย่าขยับมั่วซั่วเสีย มิเช่นนั้นด้ายที่เย็บไว้มันจะหลุดออกมา เดี๋ยวข้าขอตัวไปจัดการพวกนั้น ศัตรูหลบอยู่ในที่มืด ตอนนี้ยังสว่างอยู่ คืนนี้เห็นทีข้าจะต้องลงมือซะหน่อยแล้ว เจ้ารีบพาท่านอาจารย์หนีไปซะ เดี๋ยวข้าไปถ่วงเวลามันไว้ก่อน วางใจเถอะ เจ้าดูแลท่านอาจารย์ฝางให้ดีๆก็พอแล้ว ลอบโจมตีในที่มืดนั่นแหละ งานถนัดของข้าเลย
ก็ครับ ก็ตัดจบแบบละครไทยกันเหมือนเดิมนะครับ ของสุดยอดนักฆ่าเกิดใหม่ในราชวังถังนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ